สวย สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาลงแรงค์ 1-4 นะครับผมโอเคจะถึงแค่ไหนเดี๋ยวเราไปชมกันในเกมเลยนะครับผม ไม่มีใครลงเลยเหรอ เฮ้ย เกินไปหรือเปล่า หรือเขาไปลงวงฟ้ากันหมดแล้ว ฟาร์มชิลแบบนี้ ฟาร์มชิล ฟาร์มชิลๆ เกมนี้เอาทัศยะมาด้วย สองควงว่ะ ฟาร์มชิวๆไปเลยดิครับ ไม่รู้เกมนี้จะยิงได้กี่ตัวนะ สวย เจ็บหนักในตัวนี้ สองตัวเลยนะ ใจเย็น ไปไหนละ เกือบตาย โอ้โหสองตัวแล้วมีโทก้อน เวอร์เกิน ใจเย็น สวย เก็บ2ไปเลยว่า แล้วมีโทก้อน2กระบอกด้วยนะ และมี2ตัวมีรถมา ไปไหน สวย หัวแตกไปดิ
Triple kill.
หัวแตกไปดิครับ เมืองนี้ได้มา3คิว ไปไหนต่อดีอะ วงฟ้าเหรอ ไม่รู้จะมีคนหรือเปล่านะ คนไปไหนกันหมดครับ ผมได้3คิวเองเกมนี้ เหลือ25คนละ อุ้ย มีตัวปล่อยโดรนมา มาว่ะ สวย
Quadra kill.
เรียบร้อยผู้สาว
Dominating.
เก็บไป2สวยๆ สวย
Unstoppable.
สวย มาดิ
Rampage.
จะรุมพี่หรือ
Killing spree.
มีอีก2ว่ะเฮ้ย มาดิ เรียบร้อย โอ้โห ยิงเจ็บเกิน ขอตั้งหลักก่อน สวย ก็มาดิครับ โอ้โห นิดเดียวเอง ขอฟาร์มก่อนเด้ออย่ารีบบวกนะ เดี๋ยวด้านหน้ายิงกันอยู่เลย โอ้โห เลือดเหลือ5ขอตั้งหลักก่อนแป๊บนึง
Team Wipeout.
มาดิ พี่ได้ซองยาวละ เกือบตายนะช็อตเมื่อกี้ โอ้โห โหดร้ายจริงๆเลยว่ะ แต่ด้านหน้าเหมือนบวกกันอยู่
Double kill.
ได้มาอีกศพ บ้านหน้าเมื่อกี้มีไอวอลนะ ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่า
Team Wipeout.
มาดิ หมดตี้ หมดตี้ไปดิครับ มีอีกวะ ขึ้นมาดิ สวย
Quadra kill.
หมดตี้ไปดีครับ หมดตี้ไปดีครับผม มีอีกวะ อยู่ไหนอะ มีแต่เสียง สวย สุดหล่อเองเหรอ
Page.
7 คิวไปดิ หมดตี้ และมีโดรนอยู่ด้านหน้า สวย ตัวเดิมนี่
Killing spree.
ตัวเดิมจากเมื่อกี้นี่ เกิดเร็วแท้วะเฮ้ย แต่เหมือนมีอีกตัวมา สวย แล้วตัวเดิมเหรอ
Killing spree.
หรือว่าแต่งตัวเป็นตี้ ด้านหน้ามีอีก ไม่โดนเลยวะเฮ้ย แบบนี้ต้องบวก วิ่งใส่ โอ้โห โซเนีย ไม่ทันเลยวะเฮ้ย จบไปเกมนี้ 9 คิว โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดติดตามมาให้ผมด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม